เรื่องของปัญหาการขาดแคลนหน้ากากอนามัยแต่ว่าก็ยังมีอีกมุมหนึ่งนะคะ
ครับ
อยากจะนำมาเล่าให้ฟังตอนนี้เริ่มเห็นละ
อืม
เริ่มเห็นมีหน้ากากอนามัยแล้วนะคะ เจ้าของร้านขายยาในอำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะนำหน้ากากอนามัยขายกันในราคาถูกนะคะ มีประชาชนไปต่อแถวเราซื้อเป็นจำนวนมากค่ะ เนี่ยค่ะเป็นภาพของประชาชนที่ไปรอต่อแถวซื้อหน้ากากอนามัยกันที่อำเภอปราณบุรีนะคะ ใช้เวลารับบัตรคิวกันร้อยใบไม่ถึงสิบนาที ก็จำกัดจำนวนค่ะให้ซื้อได้คนละหนึ่งชุดเท่านั้น เจ้าของร้านขายยาเขาบอกว่าทนแรงกดดันจากลูกค้าที่มาหาซื้อไม่ได้นะคะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยทางร้านก็ไม่มีให้เหมือนกัน ซึ่งพาณิชย์จังหวัดก็บอกว่าไม่ได้มีจัดสรรให้ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วไปจัดหามาจากที่อื่นในราคาสูง
อาทิตย์หน้าวันนี้ขาดทุนแค่สี่ห้าพันเอง
แต่จะมาขายในราคา ชิ้นละ สองบาทห้าสิบสตางค์เนี่ยค่ะ ชุดละ สี่ ชิ้น สิบบาทให้ประชาชนได้บรรเทาความเดือดร้อนกันค่ะ
เราไปมีชื่ออยู่ในพาณิชย์จังหวัด
ค่ะ
ว่าเรามีหน้ากากจำหน่ายคนก็มารุมกันทุกวัน
อืม
แล้วก็พาณิชย์จังหวัดก็ไม่ได้มีให้เราเราก็เลยต้องไปหามา
อืม คือทาง
ราคาที่สูง
ทางราชการไม่ได้มีโควต้าให้
ไม่ไม่มีไม่มีเลยจ้ะ
แต่มีชื่อเรา
มีชื่อเราอยู่ว่าเราเป็นอยู่ในกลุ่มของพาณิชย์จังหวัด
ค่ะ
แล้วป้าก็เลยให้คนไปซื้อที่อื่นมา
ค่ะ
กล่องหนึ่งเจ็ดแปดร้อยแล้วก็เอามาขายแค่สองอันอันละสองบาทห้าสิบสี่อันสิบเพื่อเพื่อให้ ประชาชนได้ได้ใช้
ได้ใช้
ยอมไปซื้อที่อื่นแพงนะฮะแล้วก็มาขายให้กับชาวบ้านในพื้นที่แบบถูกๆและประชาชนที่มาเข้าแถวรอซื้อหน้ากากเนี่ยต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยขาดแคลนมากเลยหาซื้อยากแล้วก็มีราคาแพงด้วยพร้อมกับเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาดูแลการจำหน่ายหน้ากากอนามัยอย่างจริงจังด้วยนะครับมีความเห็นนะฮะจากคุณระดาวันต่อด้วยนะครับบอกว่าคุณหมอที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูเนี่ยบอกว่าไม่มีหน้ากากอนามัยเบิกเลยนะฮะดังนั้นครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหากว่าดูวันใหม่ ThaiPBS อยู่นะช่วยจัดการแต่ว่าพาณิชย์ก็บอกแล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะมีการจัดการให้นะครับ